ทำอะไรเกี่ยวกับ YouTube เยอะๆ มันก็จะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอป YouTube ได้เนาะคะจะต้องทำผ่านเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้มันไม่สะดวก สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการแม่เซฟตี้เลี้ยงลูกอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ หลังจากที่ทรายได้มีการใช้ Huawei Tablet Matepadpro ไปนะคะ สักประมาณเกือบสองอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ในการใช้ระบบปฏิบัติการ เอช เอ็ม เอส นะแล้วก็ GMS นะคะ ซึ่งทรายจะพูดคุยในส่วนที่เป็น Application ที่ทรายใช้งานเป็นหลักนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยทรายจะใช้งานเป็นหลักอยู่ทั้งหมด สาม แบบนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะที่ทรายใช้นะคะ จะเป็นในด้านของโซเชียลมีเดียนะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม Facebook ไลน์ ไอ จี นะคะ ส่วนกลุ่มที่สองค่ะที่ทรายใช้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ทรายใช้ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็เรื่องของการตกแต่งภาพนะคะ ก็จะมีตัวของ Kinemaster PicsArt แล้วก็ Foodie นะคะ ส่วนฟังก์ชันที่สามค่ะที่ทรายใช้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานล้วนๆเลย พวกอีเมลนะคะ แล้วก็พวกเอกสารต่างๆ พี ดี เอฟ Word หรือว่า PowerPoint Excel นะคะ แล้วก็ Google Drive ด้วยที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลนะคะ คราวนี้ค่ะมาดูแต่ละฟังก์ชันกันนะคะ ที่ทรายใช้นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับระบบปฏิบัติการระหว่าง เอช เอ็ม เอส แล้วก็ GMS แล้วนะคะ ว่าเป็นไงบ้าง ซึ่งทรายบอกก่อนว่า GMS เนี่ยทรายใช้ผ่านตัวของ Samsung นะคะ Note สิบ Plus นะคะ ที่เป็นตัวเปรียบเทียบนะคะ ในส่วนตัวแรกเลยที่เราจะมาคุยเปรียบเทียบก็คือเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะ ในสามแอปหลักที่ทรายใช้ตัวที่ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ในการใช้ในระบบปฏิบัติการ เอช เอ็ม เอส หรือว่าที่เราดาวน์โหลดผ่านแอป Gallery นะคะ ก็คือตัว ไลน์ นะคะ ไลน์ เนี่ยดาวน์โหลดผ่านแอป Gallery นะคะ ของ Huawei มาเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบปกติที่เราใช้ผ่านระบบ GMS ได้เลย ส่วนที่สองค่ะที่ใช้นะคะก็คือ Facebook นะคะ Facebook เนี่ยเวลาที่เราดาวน์โหลดผ่านตัวแอป Gallery ของ Huawei เนี่ยใช้พบว่ามันไม่ขึ้นมาแบบ GMS นะ หรือว่า Play Store ออกมานะคะ พอเราไปเด้งที่ในแอป Gallery แล้วเนี่ย มันจะเด้งเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งเราจะต้องดาวน์โหลดตัวแอปของ Facebook เนี่ยผ่านเบราว์เซอร์ ก็แตกต่างกับตัวของ Play Store แหละ แต่ทั้งหมดไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรสำหรับทรายนะนะคะ แต่ตัวที่สามค่ะก็คือในเรื่องของ ไอ จี หรือว่า Instagram นะคะ ถ้าเราใช้ตัวของ GMS ค่ะ ดาวน์โหลด Play Store ออกมานะคะ มันก็จะขึ้น Application ออกมาให้เลย นะคะ เราก็สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าตัวของ AppGallary Huawei นะคะ ดาวน์โหลดเนี่ยหาไม่ได้เลย มันจะต้องไปใช้ในที่เป็นเบราว์เซอร์เท่านั้นนะสำหรับ ไอ จี นะ ที่เราใช้ใช้ในตัวของ Huawei Tablet ตัวนี้นะคะ Matepadpro เนี่ย ก็พบว่าต้องใช้ผ่านตัวที่เป็นเบราว์เซอร์เท่านั้น สรุปแล้วในส่วนที่เป็นกลุ่มแรกของทรายนะคะ ก็คือโซเชียลมีเดียเนี่ยสามตัวนี้ Facebook ไอ จี แล้วก็ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไม่มีปัญหานะคะ Facebook ต้องไปดาวน์โหลดผ่านเบราว์เซอร์อีกทีนะคะ ส่วน ไอ จี ต้องใช้ผ่านตัวเบราว์เซอร์ ก็กลุ่มแรกผ่านไปนะคะ กลุ่มที่สองที่ทรายใช้ค่ะ ก็เป็นกลุ่มในเรื่องของวิดีโอ แล้วก็เรื่องของภาพถ่าย กลุ่มนี้แหละที่ทำให้ทรายต้องตัดสินใจลง GMS นะคะ เพราะว่าแอปนี้เลยก็คือแอป Kinemaster นะคะ แอป Kinemaster เนี่ยตอนแรกที่ดาวน์โหลดผ่านระบบปฏิบัติการของ Huawei นะคะ ที่ AppGallary เนี่ย มันจะเด้งให้ไปดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค ดาวน์โหลดมาปั๊บเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อ Application Kinemaster อะสามารถใช้งานได้นะคะ แบบปกติเลยผ่านระบบ Play Store หรือว่า GMS เนี่ยใช้งานได้ปกติค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยซื้อแอปนะคะ ซื้อแอปตัว Kinemaster อัปเกรดไปเนี่ยแล้วมาโหลด Register อะค่ะ Account ตัวเองที่ผ่านแอป Kinemaster เนี่ยพบว่ามันบอกว่าไม่สามารถที่จะจำตัวของ Account ทรายได้ มันก็จะไม่สามารถที่จะตัดต่อภาพต่างๆของทรายใน Kinemaster ที่เป็นระบบปฏิบัติการ เอช เอ็ม เอส ได้นะคะ มันเลยทำให้ทรายต้องลง GMS เป็นหลักเลยค่ะ เพราะตัว Kinemaster ล้วนๆเลย พอลง GMS แล้วก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนต่อมาของหมวดที่สองนะคะ ก็คือการตกแต่งภาพเนาะ ก็เป็นพวก PicsArt นะคะ PicsArt ดาวน์โหลดผ่าน AppGallary ของ Huawei ได้ ไม่มีปัญหาอะไร รวมถึง Foodie ที่ทรายใช้บ่อยๆนะคะ สรุปแล้วในหมวดที่สองเนี่ย Kinemaster คือมีปัญหาแน่ๆ ต้องลง GMS นะคะ PicsArt Foodie ใช้งานผ่านระบบของ AppGallary Huawei ได้นะคะ ส่วนตัวที่สามค่ะ ก็คือเรื่องของการทำงานล้วนๆเลยนะคะ ลงอันแรกเลยที่ทรายต้องลงคือเรื่องอีเมลนะคะ ก็ลงผ่านระบบปฏิบัติการของ Huawei แหละ ลงไปก็สามารถใช้งานได้ปกตินะ ไม่ติดขัดอะไรเลย ตัวแอปที่เราแบบว่าเรากดเอกสารแนบที่ผ่านอีเมลนะคะ ของ Huawei มันจะเป็นตัว ดับเบิลยู พี เอส Office นะคะนะคะ ก็ทำให้เราต้องใช้ระบบปฏิบัติการนี้นะคะ มันก็สามารถที่จะเปิดไฟล์เอกสารแนบทุกอย่างได้หมดเลยนะ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ว่าจะเป็น พี ดี เอฟ Word นะคะ หรือว่าตัวของ PowerPoint Excel ใช้ก็สามารถเปิดได้นะคะ แต่มันแค่ไม่ได้สวยงามหรือว่าเป็นฟังก์ชันที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันนะคะ ถ้าเราใช้ตัวที่มี Google Drive เนาะ หรือว่าตัวที่เราใช้ผ่านระบบการที่เป็น Play Store นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาคนละแบบเลย ต้องมาเรียนรู้ฟังก์ชันหน้าใหม่นะคะ แต่ก็ใช้ก็เลยทำให้ทรายไปดาวน์โหลดแอปหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะ เรียนรู้ในการใช้งานผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารก็เลยมาเรียนรู้ตัวหนึ่งก็คือแอป Xodo นะคะแอปตัวนี้ค่ะพอถ้าเราเปิดเอกสารแล้วเนี่ยมันจะดาวน์โหลด auto ค่ะว่าเอกสารทั้งหมดที่เราดาวน์โหลดเนี่ย เพื่อที่จะดูงานเนาะมีอะไรบ้างพอเราไปเปิดที่แอป Xodo ปั๊บเนี่ยมันจะขึ้น list เอกสารทั้งหมดเลยซึ่งทรายสามารถแก้ได้ทำได้ทุกอย่างแบบที่โทรศัพท์ที่ทรายเคยทำนะคะก็สรุปแล้วคือในหมวดที่เป็นเรื่องของ Work เนี่ยตอนนี้ยังไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะเพียงแต่ว่าทรายไม่คุ้นเคยระบบปฏิบัติการของ อาร์ ดับเบิลยู พี เอส Office ของ Huawei นะคะเพราะว่าหน้าตามันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยแบบที่เป็นระบบปฏิบัติการของ Google เนาะนะคะก็เลยต้องเรียนรู้ตัวนี้เพิ่มเติมนะคะสรุปแล้วเนี่ยก็คือการใช้ Application หลักๆสามฟังก์ชันที่ทรายใช้นะคะระหว่าง เอช เอ็ม เอส กับ จี เอ็ม เอส เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่าหนักสุดก็คือเรื่องของ Application ที่ทรายได้มีการซื้อนะคะซื้อเข้าไว้ใน Play Store น่ะมาใช้ในระบบปฏิบัติการที่เป็น AppGallary ไม่ได้ค่ะว่าอีกแอปหนึ่งนะคะเป็นปัญหาเลยถ้าเราใช้ เอช เอ็ม เอส นะคะหรือว่า AppGallary เนาะของ Huawei นะคะที่จะดาวน์โหลดไม่ได้เลยก็คือ YouTube นะคะ Google Drive พวกนี้ที่เราเคยใช้ปกติจะดาวน์โหลดเป็น Application ไม่ได้นะคะก็จะเป็นปัญหาที่พวกเราต้องลง จี เอ็ม เอส เพิ่มเติมอะค่ะอันเนี้ยใช้เจอปัญหา ตั้งแต่ Kinemaster แล้วก็ YouTube นะคะซึ่งวันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประมาณนี้ค่ะอยากให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจว่าควรจะลง จี เอ็ม เอส ไหมหรือว่า เอช เอ็ม เอส นะคะวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย